สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรตีนะคะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้โรตีก็พาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำขนมจีนแกงเขียวหวานกุ้งกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ โรตีก็จัดการตวงส่วนผสมต่างๆตามสูตรแกะกุ้ง ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเครื่องสมุนไพรก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ มาเริ่มหั่นเห็ดแชมปิญองกันเลยค่ะ อันนี้โรตีไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา ผ่าสี่ค่ะ ถ้า เห็ดใหญ่หน่อยนะคะ เราก็อาจจะหกหรือแปดเลยนะคะ แต่อันนี้ไซส์มันเล็กนะคะ เราก็หั่นแค่พอคำค่ะ หั่นเห็ดแชมปิญองเสร็จแล้ว เราก็มาหั่น พริกปาปริก้านะคะ เราก็หั่นเฉลียงหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้โรยหน้าค่ะ ต่อไปเราก็มาปอกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ โรตีไม่มีที่ปอกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็ใช้เป็นที่ปอกแตงกวาธรรมดานะคะ เราก็ขูดเอาส่วนที่มันแข็งนะคะ ขูดออกไปเลยนะคะ เราลองเอานิ้วเอาเล็บนะคะ กดดูนะคะ ว่ามันแข็งตรงไหนนะคะ เพราะส่วนที่แข็งกินแล้วมันไม่อร่อยนะคะ เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ ช่วงนี้โรตีก็เตรียมต้มน้ำต้มเส้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นแห้งนะคะ ที่โรตีซื้อมาจาก ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราก็เอามาต้มในน้ำเดือดนะคะ ยี่ห้อนี้โรตีเพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราต้มเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้หม้อใบเดิมเลยค่ะ ตั้งน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เพื่อที่เราจะเอา ตัวหน่อไม้ฝรั่งนี่นะคะ ลงไป ช็อก นะคะ เพื่อจะได้คงความกรอบแล้วก็ความเขียวเอาไว้นะคะ อันนี้โรตีก็หั่นนะคะ ประมาณสามเซนติเมตรค่ะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เนี่ยจะได้ดูกะระยะให้มันเท่ากันนะคะ จะได้สวยๆ ส่วนปลายที่เหลือเราก็เหลือไว้ ไว้เลยนะคะ เหลือเท่าไหร่นะคะ เราตัดมาจากฝั่งโคนนะคะ อันนี้ของโรตีก็ได้ที่แล้วนะคะ อย่า อย่าต้มนานนะคะ เดี๋ยวมันจะเละเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ในน้ำแกงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปเทน้ำออกเลยค่ะ ผ่านน้ำเย็นค่ะ ใช้หม้อใบเดิมอีกแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวให้กะทิแตกมันสักพักนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนค่ะ คนให้พริกแกง กับกะทิ เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนให้น้ำปลาน้ำตาลละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็ใส่เครื่องสมุนไพรนะคะ อันนี้โรตีเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะมีใบโหระพา มีกระชาย แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ตามด้วยเห็ดแชมปิญองค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ เราก็ตั้งไฟให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คน กุ้งก็จะสุกง่ายนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็ สุกมาแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ส่วนเห็ดแชมปิญองก็แป๊บเดียวค่ะ รอให้เดือด ก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ โรตีจัดลงจานเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ขอโทษด้วยนะคะ โรตีลืม กดอัดวิดีโอค่ะ ตอนจัดจานนะคะ อันนี้ หน้าตาเวลาที่โรตีจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรตีขอตัวไปชิม ขนมจีนแกงเขียวหวานกุ้งหน่อไม้ฝรั่งก่อนนะคะ โรตีขอตัวลานะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ